สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อ พี่พี่ทุกท่านครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตาม คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิป ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์นะครับ โชว์นิ้วโป้ขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซ แชร์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะฮะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนู ขอขอบคุณทุกท่านมากครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของเจ้าซันนะฮะ เจ้าซันนะฮะเป็นนกเอี้ยงนะฮะคู่ใจของเจ้าอาวาสนะฮะ ที่ทำการนะครับเสี่ยงโชคนะครับมีชาวบ้านนะครับไปม้วนกระดาษนะฮะเป็นตัวเลขนะฮะท่านผู้ชม แล้วให้เจ้า ซันนะครับจิกนะครับ ว่าจะได้โชคตัวไหนนะฮะท่านผู้ชม เจ้าซันนะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านผู้ชมฮะ แล้วก็นะครับเป็นนกเอี้ยงที่นะครับ มีนะครับเจ้าวาดนะครับเป็นผู้ดูแลนะฮะท่านผู้ชม โดยนะฮะเจ้าซันนะฮะเป็นนกเอี้ยงแสนรู้นะฮะ เมื่อมีคนเข้ามาที่วัดนะฮะเจ้าซันก็จะ บินมาที่กุฏินะครับ ที่ เจ้าอาวาสอยู่นะฮะแล้วก็ร้องเรียกนะครับเหมือนบอกนะครับว่ามีคนมานะครับ เจ้าอาวาสนะครับก็มักจะนำถั่วนะครับมาให้เจ้า ซันนะครับ ได้กินนะครับนี่นะครับ เจ้าซันนะครับก็มักที่จะบินนะครับเกาะที่ไหล่นะครับของเจ้าอาวาสตลอดเลยนะครับ เจ้าซันนะฮะก็เป็นนกเอี้ยงแสนรู้นะครับนะฮะ วันนี้นะครับหนูก็เลยนำเรื่องราวนี้นะครับมาวิเคราะห์นะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะ และนี่ก็คือนะครับกระดาษนะครับที่ชาวบ้านนะฮะทำการเขียนเลข1ถึง เลข 0นะครับถึงเลข9นะครับ เพื่อให้เจ้าซันนะครับได้จิกนะครับดู โชคนะครับได้ตัวไหนออกมานะฮะท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่านะฮะก็จะได้ตามนี้นะฮะเดี๋ยวหนูจะไปวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวหนูพามาวิเคราะห์ลงกระดาษนะครับเพื่อความชัดเจนนะฮะและก็ดูง่ายขึ้นนะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่นะคะโดยนะครับกระดาษนะครับมีหมายเลขตั้งแต่0นะครับแล้วก็1แล้วก็2นะฮะแล้วก็3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7แล้วก็8แล้วก็9นะฮะ ที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ เจ้าซันนะครับจิกได้ตัวเลขนะคะ ที่ออกมาดังนี้นะฮะ เดี๋ยวนะครับหนูจะใช้นะครับหมึกสีแดงนะฮะ เพื่อการดูเป็นง่ายขึ้นนะฮะ เจ้าซันนะครับจิกออกมานะครับก็คือหมายเลข5นะฮะ แล้วก็หมายเลข4นะฮะแล้วก็หมายเลข1นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะ มานะครับเรียงกันเป็นนะครับ5แล้วก็4แล้วก็1นะฮะ แต่นี้เรามาแตกแขนงนะครับแตกแขนงออกมานะฮะตัวนี้เราจับสลับกันก่อนนะฮะ1 4นะครับ แล้วก็5นะฮะ แตกแขนงออกมานะฮะก็จะได้มี1 4นะครับแล้วก็4 5นะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่า เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสำหรับ4 5นะฮะ ก็น่าลุ้นนะครับดูแล้วก็มองดูสวยเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็นะครับมาดูในส่วนของชุด3ตัวนะครับตัวนี้นะฮะก็น่าลุ้นนะครับ5 4 1นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะเรื่องของนกเอี้ยงแสนรู้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะต่อไปเดี๋ยวมาดูการแจ้งข่าวของ ถนนสายบางนาตราดนะครับ เป็นการทำแบบใหม่นะฮะแบบเก่าต้องรอไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะหนูก็ได้ข้อมูลมานะครับของ แนวทางนะครับถนนบางนาตราดนะฮะ นี่นะฮะแนวทางนะครับก็ให้มานะครับตัวนี้ย้อนไปดูนะครับ ชุดแบบใหม่นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ ถนนบางนาตราดนะครับหรืออาจารย์สมยศนะครับก็บอกไว้ว่านะฮะจะมี1กับ7นะฮะ และก็มีนะครับ7นะครับไปวิ่งเข้านะฮะท่านผู้ชมฮะนี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูนะครับถัดไปนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็ยังมีนะครับ1แล้วก็7เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า7นะคะ ไป มีเกือบทุกงวดเลยนะฮะท่านผู้ชมดูนะครับน้อยมากที่จะไม่มีนะฮะใน ผลการออกสลากนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแบบใหม่นะฮะเดี๋ยวแบบเก่านะครับถ้าอาจารย์ลงให้นะครับหนูก็จะนำมา ลงให้ทันทีเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อมานะฮะมาดูของสำนักนะครับคนคอหวยนะฮะ ชุด3ตัวนะฮะก็จะให้มานะครับ224นะครับ243นะครับแล้วก็มีนะครับนี่นะครับเป็น244นะครับ241 274 284นะฮะ แล้วก็มีชุดนะครับข้างใต้เหมือนเดิมนะครับ428 427 421 481นะฮะ มาลุ้นดูนะครับก็ลงวันที่นะครับ ที่ได้ทำการเขียนลงนะฮะ แต่ชุดเน้นนะครับเป็นชุดที่ระบายสีนะฮะนี่นะครับจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็เหมือนกับสีเขียวนะครับท่านผู้ชมก็จะมี224แหละครับแล้วก็24274นะฮะแล้วก็428นะฮะแล้วก็481นะฮะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะฮะเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสุดท้ายนี้10นิ้วประกบพนมมือนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ